สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะช่องพี่พุดน้องเพลงพิณมาดูวันนี้พาน้องมาเล่นน้ำก็เปิดให้เล่นได้แล้วนะคะ
เจ็บเจ็บ
นู่นพี่พุดอยู่นู่น
ด้วย
น้องเล่นสระใหญ่ได้แล้วจ้ะ
เอา
อ่ะขึ้นกระโดดอีกสิลูก
อย่า อย่า
อย่าขอนี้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 เอา
ว้าว
ไป ไป
ไปไหนน้อง
<laughs> เอาว่ายมาสิว่ายมาหาแม่ดิ
อย่า
ตีขาตีขาโอ้ชนชนโอ้เก่งมากลูก
หัวเกือบชน เดี๋ยวพี่ไปโดดมั่งโอเค โอ้โหเดี๋ยวหนูว่างไม่ต้องให้พี่หมิวจับเลย
อืม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนูจะว่ายเหมือนฮารุมา
สอง หนึ่งสองสาม
น้ำแน่
โอ้ยเจ็บ
โอเคอายุดีใส่ผิดด้านอ้าวไม่
ว้าย ยังไง
เอา
ยังไง
อะไร ใส่เข้าไปในนี่ ไหนนี่นี่
หัวนี่
โอ้เสร็จแล้ว ไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวทำ
เอ๊ะมันเจ็บ
มันใส่ในน้ำมันไม่ได้มันแน่นหนูต้องใส่ข้างบน
ไปโอ๊ย ใส่ในน้ำใส่ข้างบนใส่ข้างบน
เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ลงหนักพูด
ระวังโดนขูดระวังโดนอันนั้นขูดลูกขึ้นดี
โอ๊ย
นั่งนั่งก่อนนั่งตรงนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ให้เอ้ย
ถ้า
ตกลงมา
ตัวชกกัน ปุ๊บ
ๆพี่พุทธเล่นต่อสู้นะ พี่พุทธเล่นต่อสู้กับพี่เต ว่ายแข่งกันสิพี่พุทธว่ายน้ำแข่งกันสิ
ฮะ
แข่งด้วย
อ่าว่ายน้ำแข่งกันสิ
หนูแข่งได้ได้ไหม
แข่งทางไกลเหรอ
เออ
โอ้หนูชนะ
เอากระโดดขึ้นมากระโดดพร้อมกัน
ตัวหนูตัวมันก็ต่างแล้วหนูพุ่งหลังไปหัวทิ่มมึงไปอีก
อ้าวก็แล้วแต่ เผื่อมิ้วชนะทำไงอ่ะ
แม่หนูใส่ไม่ได้
อึ๊บ อ่ะแม่ช่วย อ่ะใส่ชูชีพมันขึ้นยากเอ๊บไปโดดกับพี่เขาอ่ะลูก ไปคนละอันเดี๋ยวแม่นับให้ เดี๋ยวแม่นับให้ หนูว่ายไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะลูกนะหนูไปลูกที่หนึ่งน้องเพลงพิณ ที่สองพี่เตที่สามพี่พุทธที่สี่พี่มิ้วอ่ะขึ้นประจำที่
พุทธ
ขึ้นประจำที่นะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สองสาม ไปไป
น้ำเข้าจมูกอ่ะ
น้ำเข้าจมูกลูก
แม่น้ำเข้าจมูก
พี่พุทธนำที่หนึ่งเลย
แม่ช่วยหน่อย แม่
ใครถึงที่หนึ่ง มิวที่สองพี่เตที่สาม อันนี้ขึ้นไม่ได้ อันนี้ขึ้นไม่ได้ หนึ่งสองสาม
ทาชูชี
ถอดชูชีพ เอาวางไว้ลูกโอ้ย ไปหนึ่งสอง สาม ว้าว
เจ็บ เจ็บ
หนู
เจ็บ
หนู
เจ็บ
หนูอยากกระโดดลงแบบนี้สิลูก
เจ็บเจ็บ เจ็บ
หนูต้องกระโดดลงธรรมดาหนูกระโดดเอาท้องลงหนูก็เจ็บสิ
โอ้ ยเจ็บ
แต่พวกพี่พุทธพี่มิวพี่เตกำลังว่ายกลับมาค่ะ
ว่าเอ๊ะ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 
อะไรที่โกงนะพี่พุทธ มันวิ่งก่อนเรา
อึ๊บ อึ๊บ อืม ระวังลูกระวัง
ว่า ทำเลย น้อง ดังปุ้มหมด
น้ำกระเด็นเต็มหน้าแม่เลย
ลงเนี่ยไอเต้ ไอเต้ ขาลื่น
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ปล่อยให้หนูเล่นกันอ่ะบอกเพื่อนๆกันลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นกันต่อ
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดขอกระโดดท่าหนึ่ง
เอาท่าหนึ่งเอาท่าสวยๆนะไม่เอาท่าแบบเมื่อกี้นะจุกนะ อ่ะแล้วอ่ะว่าปิดท้ายเรา
ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาท่าอะไรดี
เอากระโดดลงตรงๆกระโดดลงตรงๆ อ่ะหนึ่ง สองสาม เออ
ได้จ้ะ
นั่นแหละท่านี้แหละลูกเยี่ยมบ๊ายบาย อ่ะพี่มิวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย